เมื่อท่านตัดสินใจทำธุรกิจแล้วเนี่ยปรากฏว่าท่านยื่นใบลาออก
ครับใช่ครับในช่วงแรกที่ทำธุรกิจก็รับราชการอยู่นะครับเป็น
ครับ
สารวัตรสอบสวนอยู่ที่สภ.ศรีมุสดปราจีนบุรีนะครับปรากฏว่ามีข้าราชการตำรวจนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ upline นะครับท่านพัฒเศรษฐ์นิติเลิศพงศ์นะครับมาแนะนำก็เป็นตำรวจก็มือกฎหมายเหมือนกันนะครับธุรกิจนี้ตำรวจมาแนะนำตำรวจคือตำรวจเองนะมาแนะนำตำรวจมองตาก็รู้ใจนะครับก็ไม่ได้ระแวงสงสัยอะไร
ครับ
ผมก็ตัดสินใจนะครับในการ เข้ามาทำธุรกิจเมื่อประมาณปี 2562 นะครับสาเหตุที่เข้ามาทำธุรกิจเนี่ย ก็บอกว่าในส่วนข้าราชการตำรวจเองผมเองก็เงินเดือนก็ไม่น้อยหรอกครับก็เงินเดือนก็ 40,000 กว่าบาทเงินตำแหน่งอีกตำแหน่งของพนักงานสอบสวนครับก็อยู่ประมาณ 56,000 ครับผม
ประมาณ 56,000แต่รับราชการมากี่ปีครับท่านครับ
รับราชการมา30 ปีนะครับแต่
30 ปีก็ 56,000 เนาะ
ครับ 56,000แต่ว่าถามว่าพอใช้ไหมสำหรับตัวเองตัวผมเองพอใช้นะแต่บริบทมันไม่ใช่อย่างนั้นครับเขาจะมีครอบครัวมีลูกมีหลานมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับ
ครับ ครับ
ก็ส่วนนี้เองก็จะให้ บีบให้เราต้องมองไปด้านอื่นด้านอื่นด้านที่ถูกต้องด้านที่ถูกกฎหมายนะครับ
ครับ
ก็การเข้ามาในธุรกิจนี้ก็ตัวผมเองก็ถามว่าตรวจสอบไหมคนอื่นที่เข้ามาในธุรกิจนี้ตรวจสอบไหมเป็นแสนแสนล้านคนนะครับ
ครับ
ทุกคนตรวจสอบหมดนะครับผมเองอาจจะตรวจสอบหนักกว่าเพื่อนหน่อยนะครับเพราะเป็นข้าราชการ
ตรวจสอบหนัก ถึงเห็นว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ถูกต้องท่านถึงกลับมาทำเดี๋ยวขออนุญาตพักท่านไว้
ครับ ครับ
แล้วมารู้จักกับท่าน พลกิจ
ครับผม
พมุกษาปัจจุบันนี้ท่านทำงานอยู่ที่ไหนครับท่าน
ที่สภ.บ้านไผ่ครับจังหวัดขอนแก่นครับผม
สบในตำแหน่งอะไรครับท่านครับ
ตำแหน่งผู้ช่วยพนักงานสอบสวนครับ
เป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวนใครเป็นคนแนะนำท่านเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ครับ
โอ้ upline ประจักษ์โคชชมพูครับ
โอ้คนที่ลงไปเมื่อกี้นะครับก็คือท่านประจักษ์โคชชมพูท่านมาบอกว่ายังไงบ้างในวันแรกที่ท่านตัดสินใจเข้ามาครับ
พาผมลงไปเมื่อกี้ครับผม ครับผม บอกว่าสนใจธุรกิจไหมปลดหนี้ปลดอะไรนะครับตำรวจเราก็รู้ๆกันนะครับเป็น
คำว่าปลดหนี้เนาะ
ฮะ
ท่านมองเห็นอะไรในธุรกิจนี้ที่มาทำครับ
เห็นความสำเร็จอย่าง upline ครับอย่างพี่เจริญอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็อัพพานิชครับพี่นาราทิพย์ครับผม
ท่านพาณิชย์พาณิชย์อาจารย์หงเฟยหงเรานี่เนาะ
ครับ เอาไปออกรถป้ายแดงก็อยากขี่รถป้ายแดงกับเขาเหมือนกันครับผม
โอ้ยอดเยี่ยมเยี่ยม
แล้วก็อยากปลดหนี้ครับ
อยากปลดหนี้
นะครับ
ครับ
ครับ
ก็ผมเองเพิ่งรู้นะครับว่าโอ้ผมประกาศลาออกแค่นี้นะทำไมผมดังขนาดนี้ผม <laughs> ภาคภูมิใจมากนะครับก็เกิดมาในชีวิตหนึ่งก็โอ้เยอะแยะไปหมดนะครับมีคอมเมนต์มี เยอะแยะอะไรเป็นล้านๆเนี่ยส่วนคนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้าเปรียบเทียบว่าคนอยากได้เพชรไหมครับบางคนเขาก็ไม่อยากได้หรอกครับก็บอกว่าเพชรมันไม่ดีมันไม่จำเป็นอย่างง้นอย่างนี้ส่วนคนอยากได้เขาก็บอกว่ามันสวยมันงามมันมีคุณค่า
ครับ
ทางจิตใจของมันก็หลากหลาย ความเห็นแต่ก็เคารพนะครับในความเห็นของหลายท่านที่ทุกคนที่ให้คอมเมนต์มานะครับเราทำงานประจำเดินไปหาผู้บังคับบัญชาขอ
ของทุกคนนะท่านเนาะ
100,000 บาทเขาจะหัวเราะเอานะครับ
ครับ
เขาจะบอกว่าข้าราชการประจำไม่มีหรอกข้าราชการประจำไม่มีหรอกข้าราชการประจำไม่มีหรอกมึง100,000 บาทที่ใครที่ไหนได้ ลาออกจากข้าราชการตำรวจมาแล้วนะก็สามารถที่จะมากำหนดได้ว่าสิ้นปีนี้ขอ 100,000 บาทได้ไหม
อีกไม่เกิน 3 ปี 4 ปีครับ เราคุยกันแล้วเมื่อคืนตำรวจจะยึด BUG&BRP ครับทุกท่านวันนี้เราสามคนขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กดถูกใจกด Subscribe กดแจ้งเตือน กดกระดิ่งกดคอมเมนต์แล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารของความร่ำรวยครับ